หุย โคตรขนลุก ไอเทมขิงจาก Valentino Rossi นะครับ เอ๊ะใช้คำว่า ของ Limited ดีกว่า เพราะว่านี่คือรายการของมันต้องขิงในช่อง dbigbike และหลายคนบอกแม่ ช่อง dbigbike มีของมาขิงกันเหรอครับ ผมว่ากล่องเนี้ยหลายคนถ้าเกิดติดตามมาคงอาจจะคุ้นๆตานะครับบอกโอ้โห มันเป็นของที่มันต้องมีถามว่าเพราะอะไร กล่องนี้มีเพียงแค่ 460 กล่องในโลก และเมืองไทยมีแค่ 46 กล่องเท่านั้น 1 ใน 46 กล่องในไทย 1 ใน 460 กล่องในโลก วางอยู่ตรงนี้ละ พูดแล้วขนลุกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา unboxing ให้ชมเลยว่าภายในมันมีอะไรยังไงบ้าง แล้วมันมีความเป็นอะไรยังไง หลายคนอาจจะผ่านๆตาว่ามันคืออะไร อันนี้คือชุดโซ่นะครับ เพราะว่าดูจากมุมขวาทุกคนคงผมว่าแบรนด์ DID เนี่ยโลโก้เด่นชัดเลยนะครับ DID ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ วงการมอเตอร์ไซค์2ล้อ เป็นแบรนด์โซ่ที่ผมว่าทุกคนคุ้นตากันดี และเป็นแบรนด์ที่ผมว่าแบรนด์ระดับโลกไม่ต้องพูดอะไรมาก และโดยเฉพาะที่ผมว่า DID เนี่ย ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นผ่านๆตาทั้งเป็นบางทีเป็นอะไหล่เป็นโซ่ติดรถอยู่ในรถออกมาจากโรงงาน บางอันก็เป็น OEM หรืออย่างที่เห็นเราเห็น aftermarket ก็คือมีทุก segment เลยตั้งแต่รถเล็ก อย่างพวก 125 cc สูบเดียว ยัน superbike แล้วก็ยัน support ใช้เพื่อการแข่งขัน MotoGP รายการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ DID มีทุก segment มีทุกเอาว่ามีทุกรุ่นที่เป็น 2 ล้อที่เป็นโซ่มีหมด ซึ่งวันนี้เขาทำของ Limited ที่ตอนนี้ Rossi เขาเป็น brand ambassador ให้กับทาง DID ซึ่งถ้าเกิดเราดู MotoGP เราจะเห็นเลยนะว่าตรงแขนเสื้อเขาจะเป็น DID เนี่ยอยู่ตรงนี้พอดี DID นะครับ แล้วก็รถที่ใช้แข่งขันจริงๆ ก็ใช้โซ่ของ DID เช่นกัน และอยากบอกว่ากล่อง 2 กล่องเนี่ยเขาบอกว่าใช้เทคโนโลยีของโซ่ที่ใกล้เคียงกับที่ Rossi ใช้ในสนามเลยแม่เจ้า แต่จริงๆผมว่ามัน limited ขนาดนี้ให้ผมไม่ใช้ผมก็ไม่กล้าใช้หรอก <laughs> เพราะว่ามันเป็นไอเทมขิง แต่จริงๆ DID เขาทำออกมา 2 ตัวนะครับ ตัวเนี้ยคือ Limited จัดๆ กล่องใหญ่พรีเมียมมากๆ กับอีกตัวหนึ่ง อันนี้จะมีความเป็น Special Edition แต่โอเคอาจจะไม่ได้ Limited แบบอันนี้ที่แบบมี 460 กล่อง อันนี้จะมีจำนวนที่เยอะกว่า ไม่ได้มีรหัส run เป็นกล่องๆนะครับ แต่ก็ได้ความเป็น Valentino สังเกตว่าจะมีเขียนเห็นไหม Rossi Model สำหรับคนที่บอกว่า อยากหานะ เพราะว่าตอนนี้ณวันที่ผมถ่าย ตัวนี้ตัวแทนจำหน่าย DID ทั่วประเทศนะครับ มีขายละ ไปสั่งจองกันได้เลย แต่อันเนี้ยณวันที่ผมถ่ายยังไม่รู้ว่าจะ สำหรับคนที่อยากได้ จะได้มันมายังไง <laughs> แม่แต่ผมเอามาขิงเรียบร้อยแล้ว <laughs> ยังจะขิงอีก ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมา unboxing ให้ชมเลยนะครับว่าข้างในมีอะไรยังไงบ้าง ก่อนจะมา unboxing ผมขอพูดถึง valentino rossi หน่อย ผมมีเรื่องหนึ่งจะสารภาพ ซึ่งอันนี้ไม่รู้ไม่เชิงสารภาพกับผู้ชมนะครับ สารภาพกับคุณพ่อคุณแม่ผม ประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมเคยหนีออกจากบ้านครั้งหนึ่ง บางคนบอกว่ามีปัญหาอะไรกับทางบ้านหรือเปล่า ไม่ใช่ อยากไปเชียร์ rossi ถึงข้างสนาม MotoGP ณวันนั้น 10 กว่าปีที่แล้ว เกือบเกือบ20 ปีที่แล้ว ผมเพิ่งเรียนจบใหม่ๆเลย ยังไม่มีสนามช้าง อยากดู MotoGP ที่ใกล้ที่สุดนั่นคือสนามเซปังที่มาเลเซีย วันนั้นผมตัดสินใจเลย แพ็คกระเป๋าออกจากบ้านไปที่มาเลเซียไปดู rossi ไปเชียร์ rossi MotoGP ถึงที่เซปังนะครับ โชคดีโชคดีผมรีบไปรีบกลับนะหายออกจากบ้านไปไม่เกิน 48 ชั่วโมง ไม่งั้นพ่อผมแจ้งความไปแล้ว นี่คุณพ่อปาผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าผมวันนั้นผมหนีไปไหน <laughs> ไปเชียร์ rossi นี่แหละ เกินโดยประมาณนะครับ เรามา unboxing กันเลยดีกว่า ก่อนที่จะมาดูตัว Limited อันนี้นะครับ ผมพามาชมตัว Edition พิเศษก่อนดีกว่า อันนี้ขอซ่อนไว้ก่อน ขอซ่อนไว้ก่อน ตัวนี้จะเป็นตัว Edition พิเศษนะครับ หน้ากล่องนะครับ สังเกตว่าก็เป็นสีเขาเรียกว่าสีเหลืองออกเขียวๆเขาเรียกสีประจำของ Rossi แล้วกัน The Doctor แล้วก็มีเขียนชัดเจนนะครับ 46 เลขประจำของ Rossi แล้วก็เบอร์เนี่ยจะเป็นเบอร์ 525 VR 46 Rossi Model โซ่ของ Big Bike ผมขอพูดในส่วนของ Big Bike นะครับ เราจะได้ยินว่ามี 525 520 มันต่างอะไรกันยังไงครับพี่ เอาง่ายๆเลย 525 จะมีความเขาเรียกว่าทนแรงดึงแรงกระชากของเครื่องยนต์แรงๆ ได้มากกว่า 520 บางคนจะมีโจทย์ในหัวแล้ว เอ้ยเนี่ย ถึงเวลาจะต้องเปลี่ยนโซ่พอดี เราจะใช้ 525 หรือ 520 ดี ถ้าให้ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนโซ่อย่างเดียว สเตอร์ยังใช้ได้อยู่ ดูที่สเตอร์นั่นแหละ ว่าสเตอร์เบอร์เดิมอ่ะมันเป็น 520 เราก็ต้อง 520 ถ้ามันเป็น 525 เราก็ต้องใช้ 525 จบ แต่ในโจทย์คนที่กำลังคิดว่า เฮ้ย อยากจะเปลี่ยนทั้งโซ่และสเตอร์ชุดใหม่เลย จะเอาเบอร์อะไรยังไงดี 525 เลยดีไหม หลักการง่ายๆเลยที่ผมบอกครับ บางคนบอกว่า เอ้ย 525 มันทนยังไงใช้ 525 ไปก่อนเลยดีกว่า เอาเหนียวและทนไว้ก่อน แต่อย่าลืมว่าด้วยความเหนียวและความทนของ 525 โซ่มันมีเบอร์ขนาดข้อต่อที่ใหญ่กว่า มันเลยมาพร้อมกับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น ลองชั่งกันดูดีๆ 525 กับ 520 น้ำหนักต่างกันประมาณเกือบเกือบกิโลกรัม1กิโลกรัมได้แล้วนะ ซึ่งนึกภาพมาถ้าในเครื่องยนต์ที่ไม่ได้แรงมาก หรือกำลังเครื่องยนต์ไม่ได้เยอะมาก เราไปเพิ่ม load เพิ่มน้ำหนักให้กับโซ่ น้ำหนักโซ่ที่มันมีการเหวี่ยงตลอดเวลาเนี่ย1กิโลเวลามันเหวี่ยงมันจะเพิ่มมากกว่า 1กิโลนะครับเพราะฉะนั้นใช้โซ่ให้ถูกประเภท แต่เหมือนกันนะครับ บางคนบอกว่าอุ้ยเราตัว1,000ซีซีเลยเราอยากใส่โซ่เบอร์เล็กเพื่อไล่เบาลดน้ำหนักได้ไหม อันนี้ก็ต้องใช้ให้เหมาะสมด้วยบางทีบอกโอ้ไล่เบาไปใช้เบอร์ 428 ของรถเล็กมาเลย ออกตัวเกียร์หนึ่งปุ๊บมันขาดเลย เพราะฉะนั้นต้องใช้งานให้ถูกประเภทนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นนิดนึง trick นิดนึงนะครับ กรณีที่เราเลือกใช้โซ่ ก็ผมว่าจริงๆ รถเดิม standard ถ้าเราแบบไม่ได้ modify set turbo เลยขนาดนั้นใส่เบอร์ตรงอะโอเคที่สุดแล้วนะครับ ยิ่งเอาให้เหมาะสม เพราะมันได้โจทย์เรื่องของทั้งน้ำหนักเบา แล้วก็ความแข็งแรงที่เหมาะสมนะครับ แม่แกะออกมา โอ้ นี่ข้อต่อนะครับเท่เว้ย ข้อต่อเป็นสีเดียวกับกล่องเลยสีประจำของ Rossi นะครับอ้าวตีลังกาอยู่กรึบ นี่ข้อต่อนี้ในตัว Rossi Edition นะครับแล้วก็ตัวโซ่ เป็นประเภท X-Ring ด้วย เขาเรียกคำว่า X เราจะได้ยินว่าโซ่เนี่ยมันโซ่ที่มีคุณภาพสูงจะมี O-ring แล้วก็สูงสุดๆเลยจะเรียก X-ring ถามว่ามันจะเป็นลูกยางแล้วเนี่ยครับลูกยางที่เขาเรียกว่าอยู่ระหว่างตัวข้อต่อที่มันจะจับกันเพื่ออะไรเพื่อลดแรงเสียดสี ในขณะที่โซ่มันขับเนื้อโซ่มันต้องให้ตัวได้แล้วพอมันเสียดสีมากๆ O-ring X-ring ตัวนี้ที่มันจะเข้าไปทำให้มันลดแรงเสียดทานลดแรงเสียดสีนะครับทำให้อายุการใช้งานของโซ่มันนานขึ้นแล้วก็ตัวโซ่เนี่ยมันก็จะนุ่มนวลขึ้นแต่ถามว่า X-ring กับ O-ring มันต่างกันอย่างอันนี้คือเป็น X-ring เลย X-ring ถ้าเราดูจริงๆในตัวลูกยางถ้า O-ring มันจะเป็นกลมเหมือนสไตล์ O-ring ที่เราเรียกกัน O-ring แต่พอเป็น X-ring ปุ๊บเนี่ยตัววงเนี่ยมันจะเป็นไขว้กันเป็น X ข้อดีคือพอมันเป็นรูป X เนี่ยมันจะเกิดการที่ว่าตัวจาระบีมันสามารถเข้าไปแทรกในตัวร่องของตัวลูกยางที่มันเป็นทรง X ได้มันก็จะช่วยลดแรงเสียดทานอีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจริงๆ O-ring มันเหลือๆแล้วล่ะสำหรับ O-ring ที่เป็นโซ่ประเภท O-ring นะครับแต่ X-ring เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพแบบสูงสุดนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งระหว่าง O-ring กับ X-ring ก็คือ X-ring มันจะแพงกว่า O-ring แล้วถ้างบไม่ใช่ปัญหาเล่น X-ring คือดีจบเลยนะครับแต่ O-ring ก็เหลือๆแล้วสำหรับรถที่ใช้งานบนท้องถนน แกะออกมาโอ้ นี่ มีสติกเกอร์ให้ด้วย สีนี่เป็นสีแบบ สี Rossi เลยครับแล้วก็เป็น DID VR 46 แกะนะกรึบ โอ้โหห่อเป็นซับเวย์มาเลย โอ้แล้วผมชอบนะคือ feel การแกะกล่องโซ่เนี่ย ขนาดของโซ่เนี่ยกล่องมันจะประมาณนี้อยู่แล้ว แล้วแกะมาเราก็จะเจอห่ออย่างนี้นะครับซึ่งโดยปกติทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นกระดาษที่เราก็ไม่ได้เฉยๆนะแต่พอเนี่ยด้วยความที่เนี่ย packaging เป็น Rossi Model แล้วเนี่ย ตัวเนี้ยกระดาษห่อก็มีเขียน 46 เช่นกันมีความเป็น Rossi เหมือนกันโอ้โห ผมแกะออกมาเลยแล้วกัน เดี๋ยว อันนี้ผมสังเกตว่าผมใส่ถุงมือไว้เลยนะครับเพราะว่า โซ่ปกติเขาจะมีห่อจาระบีมาผมกลัวเดี๋ยวไปจับอีกอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวมือจะไอ้กล่องมันจะเลอะนี่ อันในตัว Rossi Model นะครับ เอาออกมาให้ดูละเดี๋ยวต้องท่องไว้ว่ามือนี้ไม่มันมือนี้มันนะครับ สังเกตว่าตัวโซ่เนี่ย ตัวนี้จะเป็นสีเงินเลยแต่ข้อต่อด้านในจะเป็นสีทองข้างนอกนี่เงินจ๋าเลยแล้วก็ตัวข้อต่อเนี่ยจะมีเขียนเลย มีโลโก้ 46 นะครับมีเขียน VR 46 ด้วยบางอันก็จะมีเขียนเบอร์ 525 แล้วข้างล่างก็เขียนเป็น VR 46 นะครับแล้วก็มีโลโก้ DID ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าซื้อไปใส่รถเนี่ย เอาไปขิงกับเพื่อนได้เลยบอกว่าตัวเนี้ย เราเป็น Rossi Edition นะครับเพราะว่าตัวโซ่มีสแตมป์ให้อย่างชัดเจนแต่เขาก็ดู อีกจุดหนึ่งที่จะทำให้เห็นเด่นเลยนะเพราะว่าข้อต่อมันจะเป็นสีแบบเขียวเหลืองของ Rossi เลยนะครับ มาชมอันนี้มาแกะกล่องอันนี้กันต่อ อันนี้แหละ Limited ของจริงนะครับ มาดูที่หน้ากล่องก่อนเลย จะมีเขียนนะครับ DID x VR46 แล้วก็ in collaboration with Valentino Rossi First Class Edition ที่บอก 460 กล่องนั้นเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าของผมจะได้เบอร์ที่เท่าไหร่นะครับอันนั้น โอ้ชอบอะไรตกวะ อ๋อเพจ <laughs> นึกว่ามีอะไรแตกแล้วละ นี่กรึบ เดี๋ยวเก็บก่อนเพจบ้างแล้วกันเป็นเพจสแตนเลสนะครับโหแบบจับแล้วมันดูแบบ มีพลังนะ มีพลังแบบเหมาะกับการโชว์มาก เป็นเพจสแตนเลสมีรหัส 46 ของ Rossi นะครับ แล้วก็มีเขียนเหมือนกัน in collaboration with Valentino Rossi แล้วก็มีลายเซ็น Rossi อยู่ตรงนี้ นี่ลายเซ็น Rossi FC จริงๆ หลายคนอยากได้ลายเซ็นนี้มาก แล้วมาดูฝั่งนี้นะครับ โอ้ อันนี้จะเป็น อันนี้หนาเว้ย <laughs> นึกว่าบาง อันนี้มันบางเฉียบเลยนะ แต่มาดูอันนี้ อันนี้หนา เดี๋ยวผมแกะหน่อย มือไม่ค่อยสะดวก เพราะว่ามือข้างนี้มันมาก <laughs> มีจาระบีเคลือบอยู่นะครับ โอ้ น้ำหนักแบบได้อารมณ์มาก แล้วก็ข้างในแบบเป็น 3D มากๆ แล้วมันแบบ ถ้าดูดีๆเนี่ยมองจากด้านข้างมันเป็น layer นะครับ แล้วก็มีตัวข้อต่อโซ่ด้วย โอ้โห อันนี้ของที่อยู่ในรถจริงเลยหรือเปล่าเนี่ย พอด้านหลังนี่เหมือนมีการสึกหรอเหมือนผ่านการใช้งานมาเรียบร้อยเลยนะแม่ข้างในที่เป็นสามมิติอ่ะโอเค รู้ว่ามันอมอยู่ข้างในนะครับ ตัวอะคริลิกตัวเขาเรียกว่ามันอมอ่ะเราจับแล้วเราจะไม่รู้สึก texture นะครับ แต่ตัวเนี้ย ตัวข้อต่อโซ่ครึ่งหนึ่งจะอยู่ข้างใน อีกครึ่งหนึ่งจะนูนออกมาด้านนอก ซึ่งเราจับปุ๊บเราจะรู้สึกถึงความเป็นข้อต่อโซ่นะ แล้วก็ number นะครับ 340 แม่เจ้า ตอนเนี้ย รหัส number เนี่ย ผมว่าทุกคนคงทราบกันดีแล้วล่ะ เบอร์ 46 ไม่ต้องหา เพราะว่าเบอร์ 46 นี่อยู่กับเจ้าตัวนะครับ ซึ่ง Rossi จะมีอย่างนี้อีกชุดหนึ่งเบอร์ 46 นะครับ นอกนั้นผมขอตัดของที่อยู่นอกประเทศไทยออก เอาแค่ 46 กล่องในไทยเนี่ย 1 ใน 46 อยู่ที่นี่ แล้วก็จะมีอีกกล่องหนึ่งที่ผมพอจะทราบเนี่ย อยู่ที่ทางตัวแทนนำเข้าเป็นตัวแทนจำหน่ายบริษัทสิทธิผล 1919 นะครับทำไมต้อง 102 เพราะว่า 102 เป็นครบรอบ 102 ปีของบริษัทสิทธิผล 1919 เราก็เห็น 1919 คงจะทราบเลย 1919 นั่นคือปีคริสตศักราช 1919 แล้วตอนนี้ 2021 พอเราคำนวณดีๆ มันก็จะเป็นเลข 102 นะครับ ก็คือครบ 102 ปี ซึ่งก็เป็นอันนั้นก็มีความ limited ของบริษัทเขามาก ส่วนนั้นเนี่ยเบอร์ 340 มีความพิเศษอะไรกับผม ถ้าเอาตอบแบบเท่ๆหน่อยก็ ปีเนี้ยที่ ตัวนี้ออกมาเป็นปีเขาเรียกว่าครบรอบ 34 ปีของผมพอดี 34 ขวบนะครับ <laughs> พูดขิงๆแบบเท่ๆนะครับ แต่ถ้าเอาความเป็นจริงแกะออกมาแล้วมันก็รันได้เบอร์นี้แหละ <laughs> บางคนบอกเฮ้ยพี่เกิด 2531 ไม่ใช่หรอ คำนวณดีๆมัน 33 นะครับ พอดีผมนับจีนครับ เพื่อความเท่ให้เป็นตำนาน <laughs> ตกใจ <laughs> ขนาด เพจเหล็กยังบอกว่าขี้โม้จริงๆเลยครับนี่ <laughs> แต่ละมาเรามาเข้าเนื้อหากันต่อรู้สึกจะออกทะเลเยอะนะครับ พอดีคลิปเนี่ยมันคลิปของมันต้องขิงมันก็เลยต้องแบบหาเรื่องขิงหน่อยมาแล้วเรามาแกะกล่องนี้เลยดีกว่าผมว่าทุกคนรู้กันดีแหละอันนี้คือโซ่เพราะดูจากขนาดกล่องนะครับกล่องในกล่องเนี่ยก็คือเป็นขนาด กล่องโซ่เลย <laughs> เป็นขนาดของโซ่ก็คือรู้กันดีแล้วว่าโซ่เดี๋ยวดูว่าจะต่างกับตัว Rossi Model ยังไงนะครับแม่แกะยากจริงผมขอใช้แรงโน้มถ่วงของโลกในการแกะออกมาไอ้ แผ่นเหล็กนี่หลุดง่ายจริง ด้วยความไม่ถนัดนะครับพอดีมือข้างนี้มันเลอะสังเกตว่ากล่องไม่เหมือนกับตัว Rossi Model นะครับที่เป็นตัว Edition เริ่มขั้นเริ่มต้นสังเกตว่านี่ไม่เหมือนกันแต่สีและโทนเนี่ยจะคล้ายกันคือเป็นสีเขาเรียกว่าจะเรียกเหลืองหรือเรียกเขียวเดี๋ยวสีประจำ Rossi ละกันแต่อันนี้ตัวอักษรเขาจะเป็นเน้นเป็นสีดำแต่อันนี้เป็นสีกลมนะครับซึ่งในกล่องชุดนี้จะเป็นตัวเบอร์520นะครับนี่ด้านข้างจะมีเขียนเหมือนกัน520 The Doctor กล่องนี้ผมไม่กล้าแกะแรงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวกล่องเขาเรียกว่าตัวเขี้ยวมันจะ ไอ้นี่หรือเปล่า เดี๋ยวมุมนี้มุมนี้น่าจะดู แกะกันเลยแล้วกัน ไม่กล้าแกะแรงนะครับกลัวแบบตัวสลักมันจะฉีกแต่มันจะเป็นรอยกรึบ หุ หุย โคตรขนลุก พูดแล้วขนลุกอีกรอบหนึ่ง หลายคนบอกว่าจะมีอะไรให้น่าตื่นเต้นตกใจก็มีข้อต่อโซ่เหมือนกล่องตัว Rossi Model ไม่ใช่หรอ ใช่สีเดียวกันเลยแต่สิ่งที่ทำไมผมถึงขนลุกเลยไหม ตัวข้อต่อมีเขียนได้ว่า 340/460 ตรงกับตามตัวเพจอะคริลิกเมื่อกี้เลยที่ว่า เบอร์ที่340คือรายละเอียดตอนแรกผมคิดว่าคงจะมีแค่เพจไอตัวนั้นอย่างเดียวที่แบบมี number run นะครับ แต่เนี้ยสมมุติถ้าเกิดคนเอาไปใช้จริงในรถนะครับ บอกว่าอยากจะขิงเนี่ย เอาให้ดูได้เลยว่าเป็นเบอร์ที่เท่าไหร่ของ460นะครับมีอยู่ที่ข้อต่อด้วยโอ้โห แล้วก็เป็น X-Ring เหมือนกันนะครับตัวข้อต่อโซ่ โหพูดอันนี้ขนลุกจริงนะเนี่ยไม่ได้เวอร์นะครับ <laughs> นี่ก็ แกะออกมา จะเสียวไปไหน นี่อุ้ยตายแล้วกองรถ <laughs> ผมชอบความห่อโซ่นะแบบ ดูแล้วแบบ ปกติแกะซองโซ่ไม่เคยตื่นเต้นนะครั้งนี้เป็นอะไรที่รู้สึกตื่นเต้นมากโอ้โห เฮ้ย สีอ่ะ เป็นสีเดียวกับข้อต่อเลย อย่างตัวโมเดล Rossi Model เนี่ยจะมีแค่ข้อต่อที่เป็นสีนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ย ตัวข้อต่อโซ่เนี่ยจะเป็นสีนี้แต่ที่ผมเพิ่งเห็นอีกรายละเอียดหนึ่งนะ ตอนแรกผมเห็นในรูปแล้วล่ะว่าข้อต่อรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นสีนี้ แต่เพิ่งเห็นอีกรายละเอียดหนึ่งคืออะไรรู้ไหม ข้อต่อจะมีข้อต่อตัวนอก กับตัวข้อโซ่เขาเรียกว่าข้อโซ่ตัวนอกกับข้อโซ่ตัวใน ข้อโซ่ตัวนอกจะเป็นสี Rossi สีเหลืองสีเขียวเหลืองเขียวก็ Rossi แต่ข้อต่อตัวในจะเป็นสีกลมนะครับ นี่คืออีกจุดหนึ่งแล้วแหละที่รายละเอียดมันจะต่างกันออกไปนะครับ ข้อต่อโซ่ตัวนอกจะเป็นสีนี้ ส่วนข้อต่อในจะเป็นสีกลมอย่างนี้นะครับ ซึ่งแบบ ดูความมีความเป็น Rossi และอีกจุดหนึ่งคืออะไรนะ พอมันเป็นสีอย่างเงี้ยมันเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ด้วยความที่สัญลักษณ์ 46 จะมีคำว่า The Doctor เพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็มี VR 46โอ้สวยว่ะ เอาจริงนะ รู้ว่ามันคุณภาพดีนะ แต่ไม่กล้าไปใส่ในรถ เพราะมันแบบมีความเป็น limited มาก และอย่างที่ผมบอกนะครับ มีแค่ 460 กล่องในโลกนะครับ 46 กล่องในไทย โอ้ อย่างนี้เท่ากับเหลือ 44 กล่องนะครับ ไม่ใช่ 46 แล้วเพราะว่า 1 ใน 46 อยู่นี่ แล้วก็ 1 ใน 46 อยู่ที่บริษัทสิทธิผลที่เป็นบริษัทตัวแทนนำเข้าของโซ่ DID นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือแค่ 44 กล่อง อยากได้ ผมว่า ไปดูหน้าติดตามหน้าเพจเลย ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะเผลอๆระหว่างที่ผมพูดคลิปอยู่นี่น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า เพราะว่า ผมว่าคนอยากได้เยอะ เพราะว่าผมแค่โพสต์รูปกล่องลงหน้าเฟซส่วนตัวไปเมื่อวันก่อน ทุกคนนี่แบบตอบรับมาว่าเอามาจากไหน อยากได้ราคาเท่าไหร่ ไปรอดูกัน ไปรอดูกันนะ แต่โอเคไม่เป็นไรสำหรับคนที่บอกไม่ทันตัวเนี้ยผมว่ายัง มีจำนวนอยู่เยอะอยู่ก็คือจะเป็นตัว Rossi Model นะครับ ที่เป็นตัว Rossi เหมือนกันแต่ไอ้กล่องที่แบบมีเพจมีรหัส460 กล่อง อันนี้อาจจะต้องแย่งกันแบบดุเดือดนิดนึงนะครับ แต่ผมใจชื้นแล้วเพราะผมมีไว้ขิงเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่เอาเข้าจริงผมว่าตัว Rossi Model ที่บอกว่ามีเยอะ ผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีพอสำหรับความต้องการสาวก Rossi หรอก อยากได้ผมว่ารีบไปติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านด่วนๆเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะหมดได้ โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ จบการขิงกับรายการของมันต้องขิงของมันต้องมี วันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ